ครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคนแล้วก็ผู้สนใจ เกี่ยวกับเรื่องของการ ติวสอบทนายความ ตอนนี้ก็ อย่างที่รู้ อาจารย์ก็ ต้องนั่งสอนออนไลน์ซะส่วนใหญ่ เรามีห้องสอนนักเรียนอยู่หลายคนมาเป็นกลุ่มแต่ณวันนี้ด้วย เรื่องของสถานการณ์โควิดก็ทำให้ ทุกอย่างก็หยุดนะฮะแต่ วันนี้เราก็ อย่ามาพูดเรื่องหยุดเลยเรามาดูกันดีกว่าว่า ข่าววันนี้มันมีอะไรนะฮะ วันนี้ก็คือวันที่ 19 พฤษภาคม ก็มาดูข่าวหนึ่งนะครับก็สธ.ประกาศเลื่อนเปิดเทอม เลื่อนเปิดเทอมจากเดิม1มิถุนายนไปเป็นวันที่14มิถุนายน มันมีความหมายยังไง ตอนนี้เท่าที่รู้ก็คือว่าสภาทนายได้ประกาศว่าจะมีการสอบในวันอาทิตย์ที่13นะครับในเวลาช่วงบ่าย ทีนี้ถ้า เปิดแบบนี้แล้วเนี่ยมีโอกาสจะเลื่อนไหม หลายคนคงคิดแบบนั้นว่าอาจจะเลื่อน เลื่อนไม่เลื่อน ไปดูที่ตรงไหนครับ เราเป็นนักกฎหมายเราก็ต้องศึกษาหาความรู้ทั่วๆไป ก็ไปเจอ ประกาศ อีกฉบับหนึ่งนะครับ ซึ่งลงในราชกิจจานุเบกษา ก็คือว่าข้อกำหนดนะฮะออกความตามมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน ฉบับที่ 23 ซึ่ง มีการพูดไว้ว่า โอเคก็มีเรื่องของ สำคัญก็คือเรื่องของ พื้นที่ควบคุม สูงสุดและเข้มงวด อย่างที่ทราบดีก็คือสถานที่สอบก็เป็น ในกรุงเทพนะครับ ก็ล่าสุดก็เป็นมหาวิทยาลัยรามคำแหง ซึ่งเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดก็คือมีการประกาศว่า โรงเรียนและสถาบันการศึกษาทุกประเภทให้งดใช้อาคารหรือสถานที่เพื่อการจัดการเรียนการสอน การสอบ นะครับ ตรงนี้มีความหมายเพราะว่าในเรื่องของ ข้อกำหนดเนี่ย เขาก็ บอกไว้ว่าบังคับต่อเนื่องจนถึงวันที่31พฤษภาคม ทีนี้ใน31พฤษภาคมเนี่ย เราก็ต้องมาดูว่าข้อกำหนดหลังจากนั้นมีออกมาใหม่ไหม ถ้ามีออกมาใหม่แล้วเนี่ยแน่นอนเราก็สามารถ คาดได้ว่า จะเลื่อนสอบอีกสักรอบไหมหรือว่าเราต้องเตรียมตัวยังไง เอาว่า ช่วงนี้ ถือว่าเป็นกำไรแล้วกัน ที่ได้มีเวลาอ่านหนังสือมากขึ้น ลูกศิษย์หลายคนก็ส่งการบ้านมาให้ตรวจนะครับในเรื่องของคำฟ้องแพ่ง ก็เขียนกันไปพอสมควรแล้วล่ะนะฮะก็ อย่าลืมนะฮะว่า ขอบเขตของการสอบเนี่ย เราดูได้จากที่ไหน อย่างที่ทราบว่าการอบรม ในเรื่องของสำนักอบรมวิชาว่าความเนี่ยก็มีการอบรมออนไลน์ ตัวอาจารย์ก็เข้าไปไม่ได้หรอกนักเรียนหลายคนก็มีรหัสมีโค้ด ก็ เข้าไปเรียนนะสำหรับคนที่ไม่เรียนเนี่ยคนที่ฟังอยู่เนี่ย น่าเสียดายนะฮะก็คือถ้าได้ จองคำบรรยาย รุ่นที่56ไว้3เล่มนี้ดีมาก นะครับขอบเขต ก็ คงอ่านให้ฟังคร่าวๆเกี่ยวกับเรื่องของสารบัญนะฮะส่วนเนื้อหาลึกๆก็ ให้ นักเรียนได้ดูเอาเองนะ ในเรื่องของขอบเขตเนี่ย ครอบคลุมนะครับในสิ่งที่ออกข้อสอบปรนัยด้วยแล้วก็อัตนัย ในเกี่ยวกับเรื่องของที่น่าสนใจนะครับ ก็มีอยู่เรื่องของ อย่างที่ทราบว่าโจทย์คราวที่แล้วเนี่ยออกเรื่องกลฉ้อฉล ในคำบรรยาย อาจารย์ที่ท่านบรรยายท่านก็บอกว่านะ มีมาตรา ประมวล กฎหมายแพ่งและพาณิชย์154ขึ้นมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นใครที่ยัง ไม่ได้อ่านเล่มนี้ให้หมดเนี่ย ต้องรีบอ่านนะครับ เพราะว่า เราอาจจะ ใช้เวลาช่วงนี้พัฒนา เพิ่มความมั่นใจให้ได้มากขึ้นนะครับ ก็ขอบเขตก็ น่าสนใจนะฮะอาจารย์ก็บอกอีกทีหนึ่งก็คือ ในเรื่องของปรนัยเนี่ยอ่านตรงนี้ก็น่าจะได้สัก 14 ถึง 16 คะแนน อย่างที่รู้ๆนะฮะก็อย่างเช่นในเรื่องของ คราวนี้มีคนถามว่า จะออกสอบเรื่องศาลปกครองไหมนะครับก็ต้องมาดูขอบเขตนะฮะ มีคนถาม นะฮะในตรงนี้ก็มีเรื่องของปปง.นะครับ กฎหมายปปง.ว่ายังไงนะ แล้วก็ ในเรื่องของ กฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคอย่างที่บอกว่า มีพูดถึงเรื่องของ ประมวลแพ่งและพาณิชย์ด้วยนะเดี๋ยวแวะไปดูให้สักนิดนึงนะครับเล่มนี้ดีมากนะครับในเขียนท่านบรรยายได้ละเอียด ละเอียดมากนะครับ ก็บอกมาตราด้วย ใครที่อ่านไปคราวที่แล้วหรือตั้งใจฟังเนี่ย คิดว่าการ สอบคราวที่แล้วในเรื่องของกลฉ้อฉลอย่าลืมนะกลฉ้อฉลคือละเมิดอย่างหนึ่ง นะฮะต้องมองให้ออกว่า ข้อหาในทางแพ่งเนี่ยมีอะไร นะก็ไล่ตามประมวลกฎหมายเรานั่นแหละ แต่ว่าเป็นการทดสอบในเรื่องของเบสิกว่าเรายังแม่นอยู่หรือเปล่า ในเรื่องนี้แล้วก็ชอบออกข้อสอบบ่อยๆเรื่องที่มีข้อกฎหมายเขียนกันไว้เยอะ นะครับเช่นเรื่องของ ครอบครัวมรดก เรื่องนี้ก็น่าจะเอามาออกก็ต้องทบทวนนะอย่างเราสอบภาคทฤษฎี นะครับภาคทฤษฎีก็มีขอบเขตที่ค่อนข้างกว้างแต่เนื้อหาก็ณปัจจุบันไม่ได้ลึกแต่เป็นการวัด ว่าเรามีความเข้าใจด้าน ข้อกฎหมายดีไหม นะ เดี๋ยวคราวหน้าว่าจะมาเล่าให้ฟังเรื่องของ ข้อบังคับว่าด้วยมรรยาททนายความ ซึ่งหลายๆคนก็ ไม่ควรทิ้งอ่ะบางคนก็บอกว่าอ้าวตอนที่เรียนนิติศาสตร์ไม่มีนี่แล้วก็ ตรงนี้จะเข้าใจอะไรได้บ้างไหม อ่านคำบรรยายครับพอเข้าใจได้ระดับหนึ่ง นะแต่วิธีการเขียนวิธีการผูกประโยคหรือเป็น pattern ของนักกฎหมายเนี่ยเรามีอยู่แล้ว นะฮะว่าใน pattern ในหนังสือรวมข้อสอบ ได้วางไว้เป็น pattern ที่สวยทีเดียว ยังไงก็ถ้ามีคำถามเนี่ย inbox ก็มาสอบถามได้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นนักเรียนของอาจารย์นะฮะ ก็ยินดีครับ ก็เป็นกำลังใจนะฮะปีนี้ก็ อย่างที่ทราบว่า ผลสอบ ในเรื่องของสำนักงานก็ ผ่านน้อย นะฮะแต่ อาจารย์ก็เคยตกมาก่อน แล้วไม่อยากเสียเวลาเพราะนั้นเวลาช่วงนี้มีค่านะครับ ใครที่ยังไม่เขียนหรือเขียนน้อยรับรองเลยมือแข็ง นะครับมือแข็ง วันนี้ได้มีโอกาสไปเป็นที่ปรึกษาของบริษัทหนึ่งนะครับระหว่างเขียนก็ไม่ใช่ระหว่างให้คำปรึกษาก็มีการตรวจโควิด นะฮะก็มีหลายคนต้องกรอกแบบฟอร์ม นี่ก็เห็นนะคนเคยทำงานแล้วก็ไม่เขียนมากรอกแบบฟอร์มโอ้ไม่อยากเขียนแล้วใช้เวลาตั้งนาน นี่คือเรื่องจริงถ้าไม่เขียนในมือมันแข็งนะ ขึ้นยังไงดีอ่ะข้อหนึ่งอย่างเงี้ย เอานี่เรื่องจริงคดีนี้อยู่ระหว่างอะไรจะเขียนคำร้องเขียนไม่ออก คำร้องก็น่าสนใจ นะครับวันนี้ก็สัพเพเหระก็อย่างที่บอกว่า รายการนี้ก็เป็นรายการแรกที่มาคุยทุกเรื่องเป็นไลฟ์สด ก็ นะครับ มั่นใจนะฮะคราวนี้สอบก็ อุปสรรคเรามีมาเยอะแล้วในโลกนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ